กับทางด้านของคุณฐิภานวพัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท YLG Bullion and Futures ครับ สวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะคุณบรรพตสวัสดีค่ะ
ครับก็ยังคงมีความผันผวนให้เห็นนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะออกข่าวดีหรือข่าวร้ายราคาทองคำนั้นยังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่อง ทิศทางนะฮะสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะทิศทางในสัปดาห์นี้ก็ยังมองไปในเรื่องของการปรับตัวลดลงนะคะคุณบรรพต
ครับ
ก็หลักๆก็ตอนนี้เองนักลงทุนเองก็รู้สึกว่าตัวทองคำเองก็เป็นมองเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
ก็หันมาลด position ของการถือทองคำลงนะคะเพราะว่าก็เป็นในเรื่องของการต้องการถือเงินสดมากกว่าแล้วก็อย่างล่าสุดเองทาง CME เองก็ได้มีการประกาศขึ้นอัตรา margin เพิ่มขึ้นนะคะอีกประมาณ 21% นะคะอันนี้ก็เป็นอีกแรงหนึ่งเหมือนกันที่เป็นตัวกดดันทำให้ราคาตัวทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงเพิ่มมากขึ้นจากตอนนี้ที่จริงๆแล้วจะมีการปรับตัวอยู่แล้วก็อันนี้ก็เป็นแรงกดดันเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วมีปัจจัยทางด้านพื้นฐานเพิ่มเติมเข้ามาไหมครับทำให้คุณฐิภามองว่าสัปดาห์นี้ยังคงเป็นขาลงอยู่ครับ
ก็ยังเป็นในเรื่องของอย่างล่าสุดเองที่หลังจากมีประกาศตัว Operation Twist ออกมานะคะก็ทำให้นักลงทุนเองค่อนข้างผิดหวังนะคะจากที่ก่อนหน้าก็คาดว่าน่าจะออกมาเป็นในลักษณะของ
ครับ QE ครับ
QE ก็คือเป็นการอัดฉีดเงินใหม่เข้ามาในระบบแต่กลายเป็นว่าก็คือเป็นเงินก้อนเดิมที่กลับมาใช้หมุนเวียน
ครับ
ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยก็หันมาถือเป็นในแง่ของเงินสดแทนนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้เองช่วงสั้นเนี่ยราคาทองคำเองก็ค่อนข้างติดกับตัวยูโรด้วยนะคะ
ครับ
ตัวค่าเงินยูโรเองก็อ่อนค่าลงมาหลังจากที่ทางกรีซแล้วก็อิตาลีเองนะคะธนาคารหลายแห่งของทั้งสองประเทศเองโดน downgrade ลงมานะคะก็ทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยมีการอ่อนค่าลงมาก็ทำให้ราคาทองคำติดตามไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำหรือราคาเงินเองนะคะก็มีการปรับตัวลดลงมาตามต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะก็แต่ว่าปัจจัยพวกนี้คือมองว่าน่าจะส่งผลระยะสั้นแต่ว่าถ้าเรามองระยะยาวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลปัจจัยบวกกับราคาทองคำแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
ในระยะสั้นๆนี้เรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสได้เห็นนะคะจนถึงแถวๆประมาณ 1,520 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
โอ้ครับโอ้คุณฐิภามองลึกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็ ค่ะก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญโดยที่อย่างแนวรับแรกก็อยู่แถวๆประมาณ
ครับ
1,600 1,570 แล้วก็ 1,520 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของราคาทองคำส่วนแนวต้านก็อยู่แถวๆประมาณ 1,700 แล้วก็ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะโดยที่อย่างถ้ากรอบของวันนี้เองก็จะอยู่ที่ 1,600 จนถึง 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ แต่นักลงทุนหลายท่านนะครับในช่วงนี้ก็ขาดความมั่นใจไปมากพอสมควรในการลงทุนในทองคำนะครับ3สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าราคาทองคำทำนิวไฮไปที่ 1,922 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ 3 สัปดาห์ถัดมาณวันนี้นะราคาอยู่ที่ 1,637 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลดลงมา 3 สัปดาห์เนี่ยลดลงมากว่า 300 เหรียญเข้าไปแล้วนะครับตรงจุดนี้คุณฐิภายังมองว่าทิศทางราคาทองคำสำหรับราคาทองคำแท่งก่อนนะตรงนี้ยังน่าลงทุนไหมครับ
คือมองว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวจุดเข้าซื้อก็แนะนำว่าตอนนี้อาจจะต้องถอยลงมานะคะ
เป็นจังหวะหรือยัง ครับ
โดยจุดเข้าซื้ออาจจะอยู่แถวๆประมาณ 1,550 ลงมานะคะแถวๆ 1,550 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นถึงจะเป็นเริ่มจุดทยอยสะสมของนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาว แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็ยังสามารถลงทุนได้ตามปกติ แต่ว่าก็ยังลงทุนในกรอบ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำเหวี่ยงนะคะ หรือว่ามีความผันผวนอยู่ที่ประมาณอย่างคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ประมาณ
ครับ
80 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
ครับ
ก็ถือว่ายังมี gap สำหรับในการทำกำไรได้นะคะ ทุกครั้งที่มีการปรับตัวลดลงก็จะมีแรง rebound ขึ้นมาก็สามารถขายทำกำไรออกไปก่อนได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้านักลงทุนระยะสั้นต้องเข้าเร็วออกเร็ว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็อาจจะรอจังหวะเข้าทยอยสะสมนิดนึง เพราะว่าคือภาพใหญ่ภาพปัจจัยพื้นฐานเราก็ยังมองว่าเรายังเชื่อว่าทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการย่อตัวระยะสั้น ซึ่งในการย่อตัวของทองคำก็300 เหรียญถึง350 เหรียญก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับแต่ว่านักลงทุนเองเขาก็บอกนะฮะว่าแหมการลงทุนในช่วงนี้นี่มีความยากมากไม่ว่าข่าวดีเองหรือว่าข่าวร้ายออกมาเองก็ดีราคาทองคำนี่ก็ปรับตัวร่วงลงไปอย่างหนักเลยเมื่อไหร่ฮะถึงจะมีสัญญาณซื้อเข้ามาแล้วเราจะดูยังไงครับ
อาจจะต้องรอดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองนักลงทุนทั่วโลกเองก็มองทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเองถูกแรงเทขายออกมา แต่ว่าเชื่อว่าถ้าหลังจากที่การปรับฐานรอบนี้ของราคาทองคำเสร็จแล้วก็น่าจะมีแรงซื้อกลับมาได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่น่าจะหลุดประมาณ 1,520 เหรียญแถวๆนั้นก็น่าจะไม่หลุดแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับได้ครับเดี๋ยววันนี้ตรวจสอบแค่นี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ